อ่า สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ของเล่นชิ้นใหม่มาให้ดูกันหนึ่งชิ้น นี้เป็นวิทยุหนึ่งดินนะครับ แบบไม่เล่นแผ่นนะ ของ Kenwood นะครับ ตัวใหม่ บี ที สามศูนย์หก นะครับ ก็เล่น ยู เอส บี แล้วก็ต่อเชื่อมโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธได้สองเครื่องพร้อมกันนะครับ ก็เป็นแบบง่ายๆ เรียบง่ายครับ Simple ตัวนี้พอดีจะเอามาใส่รถ Nissan Sunny บี สิบเอ็ด ซะหน่อย เพราะว่าช่องมันเป็นแค่หนึ่งดินเนาะ ก็มันก็น่าจะมีแค่ตัวเครื่องกับรีโมทมา ตอนนี้กล่องเล็กมากนะครับ รุ่นใหม่ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไง มีอะไรยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย เปิดมาก็จะเจอใบรับประกันของ Kenwood ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้ปกติทุกรุ่นเนาะ ก็จะมีใบรับประกันมาให้กรอกรายละเอียดเพื่อส่งกลับไปบริษัท โอเค มาแยกไว้ก่อน ในแพ็คก็จะมีน็อตยึดนะครับ สำหรับตัวเครื่อง มีรีโมทอันเล็กๆ น่ารักหนึ่งอัน อ่ะ อันนี้ <coughs> ต้องถือว่างานใช้ได้นะครับ เพราะว่าวิทยุรถรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ลดต้นทุนด้วยการทำรีโมทแบบการ์ดที่เป็นแผ่นแบนๆนะ ไม่ได้เป็นปุ่มยางแบบนี้ อันนี้เป็นรีโมทแบบเน้นใช้งานจริงเนาะ ก็จะเป็นปุ่มยางเลย โอเค ก็มีไมค์ครับ เพราะว่าวิทยุตัวนี้ฟังก์ชันหลักที่ต้องการจะใช้ในรถก็คือเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือเพื่อเป็นแฮนด์ฟรีนะครับ จะได้สนทนาได้โดยไม่ต้องถือโทรศัพท์ แล้วก็ชุดสายไฟของ Kenwood อ่า อันนี้จะเป็นหางมาเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำเฉพาะหรือว่าตรงรุ่นสำหรับรถยี่ห้อไหนโดยตรง ก็จะเป็นสายไฟชุดสีมาตรฐานแบบรถญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีซองผ้าให้หนึ่งซอง อ่า ไอแบบที่มีซองผ้าหนึ่งซองแบบนี้ ผมกำลังคิดว่าถ้าเป็นย้อนกลับไปในยุควิทยุหนึ่งดินรุ่นเดิมๆของญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะนิยมมีการถอดหน้าปัดออกจากตัวเครื่องได้นะครับ ถอดเก็บ ทีนี้ก็เข้าใจว่าอันนี้น่าจะถอดหน้าปัดแล้วก็เอาเก็บใส่ซองเนาะ ถ้าเป็นของโซนี่เป็นอะไรเมื่อก่อนนี้เขาจะมีกล่องพลาสติกให้อันหนึ่งเพื่อใส่ตัวหน้าปัดแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในเก๊ะรถได้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ถัดลงมาจะมีเหล็กอยู่สองชิ้น ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ปกติจะเอาไว้ถอดตัวเครื่องออกจากซอง ในกรณีที่ยึดเครื่องเข้าไปกับหน้ากากของรถที่คอนโซลรุ่นเก่าๆด้วยซองนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกเครื่องติดกับซอง แต่ถ้าใช้ยึดน็อตฝาข้างลำตัว แล้วใส่หน้ากากแอร์ของรถรุ่นใหม่ๆ ก็จะไม่ต้องใช้เนาะ อันนี้เขาทำมาสำหรับรถรุ่นเก่าที่เป็นช่องหนึ่งดิน เป็นมาตรฐานเก่านะครับ เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับรถรุ่นดั้งเดิมเนาะ ไม่ต้องไปแปลงตัวรถ <coughs> ขอโทษครับ มีเล่มคู่มือการใช้งานหนึ่งเล่มนะครับ ค่อนข้างจะหนา น่าจะครอบคลุมทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องมันนิดเดียวอ่ะ มันหนามากสำหรับการใช้งาน ตรงนี้เป็นใบรับประกันนะครับ ก็จะบอกเงื่อนไขการรับประกันทุกอย่าง อ่ะ อันนี้เป็นตัวเครื่องกันละ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเครื่องมันหน้าตายังไงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมของกล้องก่อน ดี มือไม่ไหวอืม ออกมาแล้ว ตัวเครื่องเบามากนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีภาคเล่นแผ่นนะ เขาก็เลยเบา แล้วก็ความลึกก็น้อยด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ วิทยุเล่นแผ่นจะตัวยาวมาก ตัวนี้จะสั้นนิดเดียวนะครับ โอเค อ่ะ โอเค เรามาแกะห่อดูสิมีการติดฟิล์มพลาสติกห่อหน้ามาให้นะครับ กันรอย อ่ะ อันนี้สวมมากับตัวซองเหล็กเลยนะครับ <coughs> ด้านหลังมีซิงค์ระบายความร้อน แล้วก็มีช่องต่อสัญญาณ output โอเค ก็มีสายสัญญาณ sub out นะครับมีสายสัญญาณลำโพงหน้าลำโพงหลังสำหรับไป power amp นี่นะ อันนี้หลัง หลังซ้ายขวานะครับ หน้าซ้ายขวา แล้วก็ sub out โอเค ช่องเสาอากาศมาตรฐาน แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็ปลั๊กมาตรฐานของ Kenwood ตัวปัจจุบันโอเค ทีนี้ อ่ะตัวนี้ครับซองเหล็กที่ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะใช้ซองตัวนี้ นะครับเป็นตัวยึดเข้ากับตัวช่องคอนโซลของรถ แล้วเราก็จะสล็อตโดยเสียบตัวเครื่องเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่บางรุ่นที่เขาใส่หน้ากากทับเข้าไปทีหลังนะครับ ก็จะไม่ต้องใช้ขอบพลาสติกตัวนี้ จะเอาตัว ตัวน็อตยึดกับขาเหล็กแบบของรถรุ่นใหม่แล้วก็ไขเข้าไปที่รถแล้วก็ปิดหน้ากากแอร์ทับเข้าไปเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่า ไอตัวหน้าจอเขาเนี่ย มันสามารถถอดออกได้เหมือนที่เราคาดการหรือเปล่านะครับ ผมจะแกะ ตัวฟิล์มกันรอยออกก่อน อืมหน้ามีความเงาพอสมควรทีเดียว นะครับ ตัวนี้คือหน้ากาก ที่ผมบอกนะครับ ถ้า ถ้า <coughs> ใช้แบบช่องแอร์รถรุ่นใหม่ก็ ไม่ต้องใส่ขอบหน้ากากตัวนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็นหน้าเล็กโผล่แบบนี้เลย อันนี้เป็นฝา ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ เป็นฝาเปิดปิดแบบนี้นะครับ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ โอเค ทีนี้ปุ่มเกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็ เกี่ยวกับ เพลงจากมือถือ ครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด วอลลุ่ม กำลังมองว่า เขาจะถอดออกได้จริงหรือเปล่าตัวหน้าจอ นี่ไงครับ สามารถถอดออกได้ครับ เหมือนที่คาดคะเนเอาไว้เลยนะ โอเค ภายในตรงนี้ก็จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่นะครับข้างๆ contact นะ มันก็มีลูกศรบอกว่าตัวหน้ากากเนี่ย ก็ ให้เอา ใส่เข้าไปด้านนี้ก่อนนะครับ ให้ใส่ด้านนี้ก่อน แล้วก็ กดลงไปตรงๆจะล็อกอยู่ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว มีจังหวะผมจะลอง ต่อ นะครับลำโพง แล้วก็เปิดทดสอบเสียงฟังกันดูนะครับ หรือไม่ก็อาจจะติดตั้งเข้าไปในตัวรถเลยแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วมีอะไรดีๆน่าสนใจผมก็จะเอามานำเสนออีกนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ